สวัสดีจ้าทุกคนก็คือหลังจากที่เรารับหมวกแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการขึ้นวอร์ดวันนี้ก็คือจะมาพูดในเรื่องของการขึ้นวอร์ดว่าหนึ่งวันน่ะทำอะไรบ้างเออมีอะไรอะไรยังไงแต่คือในคลิปอะทุกคนก็คือมัวแต่เออมองโทรศัพท์ก็เลยกดแบบลิฟต์ผิดเออ หลังจากเข้าลิฟต์มาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะทำคืออะไรคะนั่นคือการส่องกระจกค่ะดิฉันก็เลยหันควับไปเลยนะคะ แล้วก็แอปมีความแอปนะคะ เพื่อจะเอารูปสวยๆเออภาพดีๆเอามาลง story เก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือหมุนอยู่นั่นแหละหมุนยกมือนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมเราก็ขึ้นลิฟต์เพราะว่าวอร์ดของเราอ่ะเอ้ยวอร์ดที่เราจะฝึกอ่ะเออมันอยู่ชั้นห้าแล้วก็หนึ่งวันนั้นนะก็คือทำหลายๆอย่างแหละอย่างในรูปนี้ใช่ไหมก็คือการฉีดอินซูลินก็ได้ฉีดเออหลายเข็มอยู่นะเออฉีดตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนู้นอะไรอย่างงี้แล้วก็มีการเจาะขีดเอออะไรแบบนี้อ่านขีดแล้วก็มีพวกอื่นๆอีกนะไม่ว่าจะเป็นดีเทคแล้วก็ของแบบบาบาบานู่นนี่นั่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี ใส่ใส่ส่วนนู่นนี่นั่นคือมันเป็นรายละเอียดยิบย่อยเยอะมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพักเที่ยงซึ่งกลุ่มของเราอ่ะกลุ่มขึ้นฝึกเนี่ยมันมีหกคนใช่ไหมมันก็จะแบ่งกันพักอ่าเป็นสามสามเออก็แบ่งกันพักแล้วคือเราต้องรีบกินข้าวนะทุกคนเราจะมามัวแบบนั่งกินอย่างเดียวไม่ได้นะนั่งกินแบบเออระเหยลอยชายไม่ได้เพราะว่ามันพักหนึ่งชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเราต้องรีบกินแล้วก็ต้องมาเขียน nurse note ต่อค่ะทุกคนเออซึ่ง nurse note เนี่ยถ้าให้พูดก็คือมันก็คืออ่าบันทึกของพยาบาลอะที่บอกว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็แบบว่าการพยาบาลอะไรแล้วผลเป็นยังไงประมาณนี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะดิฉันก็ขึ้นมาชั้นห้าต่อนะคะเพื่อมาทำงานที่เรารักกันต่อเลยนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำงานบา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 ยิบย่อยของเราไปเรื่อยๆนะคะพอเวลาสี่โมงหรือสี่โมงกว่าๆเนี่ยเราก็จะวงลงวอร์ดแล้วนะคะและหลังจากลงวอร์ดนะคะเราก็จะไปหาอะไรกินนะคะที่หลังโรงพยาบาลอันนี้คือสิ่งที่มีความสุขมากคือการหาของกินนะคะก็จะมีของกินให้เราเยอะมากก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่ก็เยอะอะเออและหลังจากที่เราหาของกินเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะเดินทางเนี่ยกลับไปหอซึ่งบอกเลยว่าแบบว่าเมื่อยขามากค่ะคุณคือแบบว่านั่งไม่ได้เลยแบบแทบจะไม่ได้นั่งอ่ะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องมาเขียนแผนเออซึ่งแผนนะเราจะชอบเราเป็นคนที่ชอบแบบว่าเขียนตอนแบบตีหนึ่งตีสองเอออะไรแบบนี้ ก็คือเอ่อแผนอ่ะมันก็มาจากคำว่า nursing care plan ซึ่งมันก็คือเหมือนแบบเป็นการวางแผนการพยาบาลอ่ะเออแล้วก็มีพวกข้อวินิจฉัยอะไรต่างๆนานา คือแบบแผนเล่มเล่มหนึ่งอ่ะคือแบบมันสามสิบสี่สิบสี่สิบหน้าทุกคนแล้วคือเขียนมืออีฉันแบบปากกาหมดไปหลายแท่งมากแล้วก็รายงานเนี่ยนะหมดแบบหลายเล่มเวอร์ และสิ่งที่ฉันได้จากการขึ้นวอร์ดนะจ๊ะนั่นก็คือการตรวจ เอ ที เค คือแบบฉันตรวจเยอะมาก คือบนวอร์ดเนี่ยก็มีนะจ๊ะโควิด แล้วก็มีเยอะด้วย เราก็ต้องแบบว่าป้องกัน และอีกอย่างหนึ่งคือบางทีก็แบบ อ้าวผู้ป่วยบนวอร์ดเป็นอะไรเงี้ย เราก็ต้องตรวจของเราใหม่ คุณพระและดีจ้าปากกาหมึกแตกและเอี้ยมของดิฉันเป็นสีขาว คือแบบมันจะซักออกไหมคะเนี่ยเท่านั้นไม่พอค่ะ ด้วยความโง่ของดิฉันนะคะ ดิฉันก็อยู่ข้างหน้าของผู้ป่วย และทีนี้เขาก็แบบมีการแทงนู่นแทงนี่กัน และคือเลือดผู้ป่วยก็พุ่งใส่เอียมฉันเลยจ้ะ เอียมฉันก็คือเปื้อนเลือดจุกๆเลย ก็บอกได้เลยคำเดียวนะคะสำหรับการฝึกครั้งนี้ว่าเหนื่อย